ก็พอแล้ว
สบายดีทุกคนกินข้าวกับ กินข้าวแลงกับปลากระป๋องเด้อทุกคน เฮ้เนี่ยอะไรไม่รู้
เอาไม่ได้อ่าน
แกะมาไม่ได้อ่าน
ให้เขาแล้วนะคะ
กินข้าว ยามเลิกงานโอ้โหเวลาเหตุงานเนี่ยเมื่อยมาเมื่อยมันมีเร็วมีแรงง่วงนอนก็ง่วงนอน กลางคืนกลางคืนจ้องที่โทรศัพท์ ง่วงกันเลยนะวันนี้
ผักยานั่นนะ
กินด้วยอร่อย
เหรอฉันก็ไม่ได้แกะเลย
ชอบแต่คนที่จะพยายามนอนเร็วนะทุ่มทุ่มท้องทุ่มนอนแล้วมันไม่ไหวนะกลางวันป้าที่เราเฮ็ดงานบ่อยๆอย่างทุกคนมันมีแรงเนาะ ข้าวด้วยทุกคน
นี่นี่ฉันเล่าให้แกฟัง
ไผ่ก็เลยนะ
บ้านฉันเอง
งามเนาะไผ่จังไหนคืองามคือเขาบ่อย
เดี๋ยวจะ
คนดีๆเป๊ะๆคือเขาสวยงามไอ้ยังก็ในลืมอ่าน
กะเพรารู้ฉันกินกลิ่นเนี่ยเดาเอาเนาะ
สมมุติในพัฒนาเนาะกะเพราก็มีปลากระปลากระป๋อง
อืมรู้จริงหรือเปล่า
กะเพราป่าปะ
ไม่รู้อ่ะ
อยากบอกว่าตอนเวลาเราอยู่บ้านนะนะปลากระป๋องจิ้มกับข้าวเหนียวอร่อยอร่อย
เกลือค่ะ
เดี๋ยวกินปลากระป๋องเนี่ยกะจับเป็นยังนกตัวใหญ่เลยนะ เนี่ยค่ะ นี่ทุกคน ชีวิตพนักงาน เลิกงานมากินข้าวอาบน้ำนอนมัน ยุ่ง กับข้าวปลากระป๋อง
สมภาพฉัน
ปลากระป๋อง กะเพรากระป๋อง มีแต่กระป๋องหมดเลย คนจะตกกระป๋อง <laughs> ไม่ใช่พูดเลย ไม่คือ กินข้าว พอเรากินข้าวไม่ดีแล้วเนาะไม่ทำตามเนาะ เรื่องข้าวติดคอชักยังไงยังไง